สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Octane Channel อีกครั้งนะครับ ยังเป็นกระแสแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็มีกระแสตอบรับนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากกระแสตอบรับจากรีไฟแนนซ์บ้านผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นที่น่าพอใจนะครับสำนักงานประกันสังคมและธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส จึงเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่สนใจขอรับรหัส เข้าร่วมการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อประกันตนเพิ่มเติมได้แล้ว โดยนะครับสามารถทำผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Green นะครับ All Grand นะครับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 66 เวลา 9 นาฬิกาถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกานะครับ โครงการนี้ให้สิทธิ์กับ 1. ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือนขึ้นไป 2. ใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัยหรือรีไฟแนนซ์รวมถึงลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยในบัญชีเงินกู้ที่กู้อยู่กับธนาคารธอส อัตราดอกเบี้ยคงที่ปี 1-5 เท่ากับ 1.99% ต่อปีนะครับ แนะนำขั้นตอนนะครับ สามารถดาวน์โหลด mobile app GHB All นะครับ และเพิ่มเพื่อนพร้อมสมัคร Line GHB Buddy เพื่อขอรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอป GHB All นะครับ รับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่าน GHB Buddy เพื่อตรวจสอบกำหนดระยะเวลายื่นกู้ตามรหัสของท่านได้ที่ www.ghbank.co.th ทุกวันที่ 10 และก็ 20 30 ของทุกเดือนนะครับ ผู้ประกันตนสามารถขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ www.sso.go.th ของสำนักงานประกันสังคม ใช้เอกสารส่วนตัวประกอบด้วย 1. บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับ เอกสารแสดงรายได้และเอกสารแสดงหลักประกันที่อยู่อาศัยที่จดจำนองกับธนาคารนะครับ ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม จังหวัดนะครับ ทุกสาขาที่ท่านสะดวกหรือโทรสายด่วน 1506 ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sso.go.th นะครับสำหรับการรีไฟแนนซ์ของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ผ่าน GHB All นะครับ สามารถยื่นเรื่องขอรหัสนะครับได้แล้วนะครับสำหรับการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ กับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มาแนะนำอีกครั้งนะครับ เพื่อ กล่าวให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดี